เราไม่ทิ้งกันจ่ายอีก 15,000 บาทจำนวน 70,000 คน อย่าลืมกดปุ่มสีเขียวเข้มเพื่อเช็คชื่อรอรับเงินนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ค่ะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า กระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท หรือว่ามาตรการเราไม่ทิ้งกันเสร็จสิ้นแล้ว และก็มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาทั้งหมด 15.3 ล้านคน แต่ปัจจุบันก็ยังคงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา แต่กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะ ก็มีอยู่จำนวนประมาณ 70,000 คนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงิน เช่น ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือว่าบัญชีถูกปิดนะคะ ทั้งนี้นะคะทางกระทรวงการคลังก็ได้พยายามโอนเงินซ้ำแล้วนะคะ อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบันนะคะ พร้อมทั้งส่งข้อความ SMS แจ้งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียน แต่ก็ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ส่วนหนึ่งก็คาดว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ ดังนั้นนะคะทางกระทรวงการคลังจึงได้เพิ่มช่องทางให้ตรวจสอบว่า ท่านอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ www.raomaithinkan.com ซึ่งก็เป็นปุ่มสีเขียวเข้มนะคะ มีคำว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ เพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หากตรวจสอบแล้วพบว่าท่านมีชื่ออยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ก็ขอให้รีบไปติดต่อธนาคารใดก็ได้ ที่ท่านมีบัญชีอยู่นะคะ และก็ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็วนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังก็จะพิจารณาปิดโครงการและก็ยุติการโอนเงินในระยะเวลาที่เหมาะสมต่อไปนะคะ ทั้งนี้ทางโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้ย้ำเพิ่มเติมนะคะว่า กระทรวงการคลังไม่ได้เปิดลงทะเบียนเพิ่มเติม หรือไม่ได้แจ้งชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ การเปิดให้ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ www.raomaithinkan.com ปุ่มสีเขียวเข้มนั้น ก็เป็นการตรวจสอบว่า ท่านมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่เท่านั้นนะคะ เพื่อให้สามารถโอนเงินถึงมือผู้ที่มีสิทธิ์ได้อย่างครบถ้วนเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ